พาเขามาไหนเนี่ยพี่เปียก
ก็ดูดิข้างหน้าเป็นไรล่ะ รู้อยู่แล้วถามไหม
โอ้โหได้อารมณ์เลยเนอะอืมได้อารมณ์เนอะอืมอารมณ์ดีดี
อืม
อืม
รู้ใช่ไหมที่ไหน
เอ้ยอะไรก็สมหวังไปหมดแหละ
เออ สรุปแล้วมาที่ไหน
วัดสมหวังจ้า <laughs> เอ้ยเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ โชคดีโชคดีได้มาไหว้พระแล้วขอบคุณนะคะที่พามาไหว้พระ
วันนี้วันธรรมดา
ใช่วันนี้มันธรรมดาแต่
วันพุธแต่ดูเงียบเหงาเลยอ่ะคนน่ะ
อืมเมื่อวานหวยออกงานตัวเอง นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้เราพามา วัดสมหวังนะ มาทำบุญกัน
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงวัดสมหวังแล้วนะ
ใช่
ตรงนี้ก็มีที่กราบไหว้เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำมันตะเกียงเนาะ
อืมนี่ก็ อืมเนี่ยก็จุดมีตู้ ทำบุญแล้วก็หยิบน้ำมันขวดก็ทำบุญ
ใช่ โอ้นี่ไงตู้บริจาคแล้วหยิบน้ำมันแล้วก็ทำบุญ
ใช่ ใช่
นี่ครับพระพุทธรูปเยอะแยะเลย วันนี้เรามาธรรมดาคนอาจจะน้อยนิดนึง
ใช่ไม่เยอะ คนน้อย
ก็ มาเที่ยวก็มาเที่ยววันธรรมดาดีสุดละ คนไม่เยอะ
ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวายดี
<laughs> นี่ เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ พระสังกัจจาย แล้วทำบุญกับ โคกระบือนะที่เป็นอะไรควายปะ
ควาย อันนี้วัว
นะ เราก็ทำบุญได้
นู่นข้างในนู่นเป็นพระ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่ให้ตักบาตร
ใช่ทำบุญ
ร้อยแปด
เอาเหรียญมา เอาแบงค์หยอดตู้แล้วก็แลกเหรียญเนี่ย แลกเหรียญแล้วก็หยอด เราจะหยอด
อันนี้เป็นพระอะไร
นี่ไงหมอ
พระหมอสีวก
อ่า
กุมารพัฒน์
เนี่ยดีนะพี่เปียกเขาเป็นหมอยานะคะนี่เขาทำยาเขาเป็นหมอยา
เหรอ โอ้
ทำยา นี่แล้วก็มา
ถุงละสิบบาท
ผักอะไรครับเนี่ยผัก
ผักอะไรไม่รู้
ผักก็สิบบาท
นี่อะไรอ่ะ
น้ำถุงละสิบเหมือนกัน
กะเพรา
อ้าวคุณยายมานั่งขายตรงนี้เหรอ
นะ
นั่งขายตรงเนี้ย
จ้ะมีลูกเขาขายตรงนู้น
อ๋อขายที่ตลาดเนาะ
อ่า
ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์คนเยอะไหมยาย
วันอาทิตย์เยอะ
เยอะเนาะ
วันอื่นไม่เยอะเลย
อืมโดยเฉพาะวันที่ หนึ่งกับที่สิบหก
จ้ะ สาโดนห้วยรับประทาน
<laughs>
ก็วันเกิดพระอุดมวันครบรอบพระอุดมธานาถไงอายุเขาอะไม่โดน
อ๋อ ครับผม
เขาเขามรณะวันที่สามสิบ
อืม
ก็ไม่ถูก
ครับ
ไม่ถูก
นี่เป็นหลวงพ่อสมหวังองค์ใหญ่
ถ้าไม่มีเหรียญบอกแลกได้
ใช่ องค์ใหญ่มากเลย
เลือกเอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราลาเราก็หิ้วกลับบ้านไป
สวยด้วยนะ
เอาไปเลย
เดี๋ยว
นี่ครับ
เลือกเอา
เราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน
ตรงนี้ ไป
อันนี้ก็ยี่สิบ
อืม
เป็นผลไม้มงคลนี่อันนี้ก็ชื่อสมหวัง ทางโน้นก็ชื่อกล้วย ไป แล้วจะได้กล้วยกล้วยไงเดี๋ยวเราลาแล้วเราก็เลยครับเอาไปห้าใบ แล้วถ้าจะเอากล้วยก็มีตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ ดอกไม้อะแล้วแต่จะทำบุญนะ นั่นแหละ เหรอ ใช่ เข้ามาเลย นี่แหละอาละยี่สิบ กล้วยก็มีตั้งแต่หวีละยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเลือกเอาเลยเดี๋ยวลา
นี่ ของที่ไหว้ มีทั้งกล้วย
แล้วมีอะไรอีก
ใจกล้วยกล้วยแล้วก็มี
สมหวัง
สมหวังนี่อันนี้กล้วยคือกล้วยกล้วยอันนี้สมหวังคือสมหวังนะคะ
แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อสมหวัง
ใช่นี่ดอกไม้ธูปเทียนปะ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นพญานาคเนาะทางเดินขึ้นบันได
ใช่ ใช่ นะเราขึ้นไปไหว้กัน
นะนี่เราเดินขึ้นบันไดต้องต้องถอดรองเท้านะ
อืม
ถอดเท้าไปข้างล่างนี่
ไปลงน้ำไม่ได้ตามครับ
จุดธูปเทียน
ใช่ค่ะจุดธูปเทียนก่อน
ที่จะ เรามากราบไหว้ตรงนี้เนาะ
อืม วันนี้คนจะน้อยหน่อยนะแต่มันธรรมดา
ดีแล้ววันธรรมดาคนน้อยถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ
ใช่ เบียดกันเลย ใหญ่มาก ขึ้นนี้เนาะ ไม่มีทางลงนะ
ฝั่งนู้นฝั่ง
นี่เราก็ขึ้นบันไดไป ปิดท องกันนะ
เอาสมหวังไปด้วยด้วยก็ได้เลือกเอาเลย
เรามาเติมน้ำมันตะเกียงกันนะ
วันนี้เรียกเติมน้ำมันตะเกียงเหรอ
ใช่น้ำมันตะเกียง
โอ้ยมีพระพระปางอะไรมั่ง
พระประจำวันวันอาทิตย์
ปางถวายเนตรวันอาทิตย์
ใช่
แล้วก็มาวันจันทร์
แล้วก็วันจันทร์ ปางห้ามญาติแล้วก็ ปางสายญาติวันอังคารพระนอน
วันอังคาร วันพุธวันพุธยืนอุ้มบาตร
อุ้มบาตร พฤหัส ปางเลไล
วันพุธตอนคืน
เออวันพุธตอนคืนใช่
มั่ว
เอาวันพฤหัส
อันนี้พฤหัส
ปางสมาธิ อันนี้ปางลำพึง วันศุกร์ ปางหน้าปก
วันเสาร์
วันเสาร์
ปาง มารวิชัย
มารวิชัย
พระเกศ
พระเกศนะคะ
วันอะไร
นี่คือพระเกศเฉยๆ
เลขอะไร เลขอะไร สี่
นี
อ่ะอีกตัวอีกตั่วหนึ่ง ดูอีกตัวได้อะไร
มาเร็วรวยเร็ว
แอน
เปิดดิ จะลุ้นทำไมก็เปิดไปเลยเออ อะไร
โอ้ย สี่หกมันหมดไปแล้ว
สี่หก
มาเลยทางนี้เลยครับทางนี้
เดี๋ยวทำถึง
แบงค์ตังได้ เออเนว
ธรรมดากล้องสด
ชาตา
เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นที่ จัดคล้ายๆว่าเป็นสวนหย่อมเนาะก็มี จักรยานแล้วก็มีเป็น ภาพของวัดกลางบางพระ เนาะของหลวงพ่อสมหวังที่ว่ามีรูปแล้วก็มี ตัวเลขแปดหกอยู่ตรงนี้เนาะเป็นจุดให้ เซลฟี่หรือว่ามาจุดที่เป็นจุดถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับ
นี่เต่า
เป็นเหมือนจุดจุดที่ว่าทำให้เซลฟี่ถ่ายรูปนะเนาะ
ใช่ อันนี้จุดที่ถ่ายรูป แล้วมีเต่า นี่นี่ก็มีสองข้างเลย
เต่าคู่เต่านี้ทำมาจาก
มาจากหินหินอ่อน
น่าจะเป็นหินอ่อน นะ
เนาะหินสวยด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่
อืม สวยทำเหมือนเลย
มีมีอยู่สองนี่มีอยู่สองสีตรงนี้เป็นสี
อันนี้จะเป็นสีแบบออก
ออกทองทอง
อ่านวลนวล
ออกทองตรงนู้นจะออกแบบเงินไง
อันนี้จะเป็น ใช่ เงิน อันนี้แบบ
เหมือนพูดง่ายก็เหมือนเต่าเงินเต่าทองแหละ
ใช่ อันนี้จะเป็นเป็นเงิน
ใช่
อันนี้จะเป็นทอง
นู่นตรงนู้นเป็นอะไรตรงนู้นเป็นอะไรดูดิ
ปิดหูปิดตา ไปดูเลย
นี่
นี่
ปิดอะไร
ปิดปาก
ปิดตาปิดจมูกู
ปิดตาปิดห
แล้วปิดจมูกไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหรออ๋อปิดจมูกหายใจไม่ออกโอ้
นี่ไง ปิดปาก ปิดตา
ปิดหูปิดตาปิดจมูกทั้งหมดเลยตรงกลางอ่ะ
<laughs> อันนี้
เออ
อันนี้
นี่มีปิดหู
อันนี้ปิดหู เอ่อ
มีปิด
ปิดตา
ปิดตา
ครับผมสำหรับ
ปิดปากปิดจมูก
โอ้
คลิปนี้ก็
ครบแล้วตรงนี้คือ
อันนี้ปิดปาก
จบไว้เพียงแค่นี้เนาะ
ปิดปาก
เห็นป่
เจอกันคลิปหน้า
เออ
ะ
ครับผมว่าเราจะพาไป
อันนี้ก็เป็น
เที่ยวที่ไหนหรือว่าพาไป
เซลฟี่ได้นะ
ได้เป็น
เที่ยวกราบ
ถ่ายรูป
กุศลกุศโลบายอ่ะ
ไหว้พระที่ไหนหรือว่าพาไป
ได้